เยอะจนสายตา เยอะจน3-4 วันกว่าจะกลับมาได้ อ๋อใช่โอ้ตอนนั้นแม่โบต้าเห็นไหมล่ะตอนที่ไลฟ์แว้นตอนนั้นน่ะ พักเป็นเดือน ก็เลยแบบทำให้มันจบ ก็เลยตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะไม่แว้น ไปนานๆไปก็คิดถึงไปแอบส่องเวลาแม่น้องเลคุยกับเพื่อนๆนะช่วงก่อนหน้านู้นนะ แอบดูเออมันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งแต่เราไม่สะดวกที่จะทำแบบนั้นไง เป็นเดือนตาแม่โบต้าน่ะเบลอทุกวันนี้ตอนดึกๆจะมาไลฟ์มาอ่านคอมเมนต์น่ะไม่ได้นะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าจากที่เราสายตาดีอะสายตาเสียน่ะ6-7 เดือนที่ไลฟ์ช่วงนั้นน่ะ แว้นกับเขาน่ะทั้งวัน24 ชั่วโมงแทบจะอยู่กับโทรศัพท์ จากคนสายตาที่แบบตาดีจนแบบ กลางคืน3-4 ทุ่ม นี้จะมามองตัวหนังสือจะไม่ออกนะ ไม่สามารถที่จะคุยโทรศัพท์แบบ3-4 ชั่วโมง ดูไลฟ์สดบ้านโน้นบ้านนี้ไม่ได้แล้วนะ ตาเสียจากคนไม่เคย เราแก่ก่อนอายุกันเลยเนาะใช่จริงๆนี่ผม <laughs> เอาผมนี่คือไม่โทษเขาหรอกแต่ว่าอันที่หลักๆก็คือตา เมื่อก่อนแบบว่าเวลา เขาเรียกว่าอะไร StreamYard เหรอนั่งคุยพิมพ์แล้วก็เล่นกันน่ะคือมองเห็นหมดนะหลังๆมานี่ต้องอย่างเงี้ยกลางคืนนี่ ถ้ามีคนโทรมาคุยด้วยฟังหลับเลยเพราะว่า ไม่รู้มันบอกไม่ถูกนะ สุขภาพเสียไปเลยตอนนั้นวูบอ่ะวูบเพราะว่าจ้องอยู่กับโทรศัพท์หวังว่าจะได้ไงพอผ่านแล้วเป็นไงล่ะ ใช่หมายถึงตาร่างกายป่วยด้วยใช่ใช่ใช่จริง แดดนี่ต้องทำอย่างเงี้ยจากคนที่ไม่เคยสายตาสั้นนี่แม่โบต้าต้องมารี เป็นคนแบบนี้เลย สายตาปกติมากไม่เคยมีเรื่องปัญหาสายตาพอไปลองใส่แว่นสายตานะโอ้ชัดมาก เหมียวแสนโซนสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะ นี่น้ำเต็มนาเหมือนเดิม เหมียวแสนโซนสวัสดีค่ะเฮ็ดหยัง คุยไปเรื่อยมาสวนขับรถมานาจ้ามาสวนพุทรา ตอนนี้สวนพุทราทำสาวเรียบร้อยแล้วกำลังจะฟื้นตัว ครบ1 เดือน ครบรอบ1 เดือนแล้วกำลังจะงาม แม่น้องเลมาเที่ยวสารคามมาดูสวนหมักต้นหมักกะทันแฟนซีเด้อคุยแป๊บหนึ่งก็จะลงแล้วหรือว่าแว้นได้เลยนะ ไม่มีเรื่องคุยก็จะคุยนิดนึงก็จะลงแล้ว ไฮไลท์สวนเราพุทราแฟนซีต้นเดียวมี5 สายพันธุ์แม่น้องเลพ่อบ้านเป็นคนทำ <laughs> ประมาณนี้เนาะ พันธุ์อะไรบ้างก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ขาว
โยกขาว หิมะขาว
แดงอินเดีย
แดงอินเดีย
M16
M16
ราชาหิมะ
ราชาหิมะ แล้วก็สามรส เป็นหกสายพันธุ์ ไม่ได้ไปไหนเลยงบก็น้อย โอ้ยมาดามจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงคะ มาดามเศรษฐีเมืองสุรินทร์เนี่ยสิว่าว่ามีงบจังใดค่ะ นี่นะ ไม่ใช่พูดเปล่านะ นี่หนึ่งตอ อันนี้นะ ดูนะแม่ลูกต้าซูมไม่เป็น หนึ่งตอหนึ่งยอดที่เสียบ สอง อันนี้สามอันนี้มีตุ่มตอด้วยนะ มีที่ให้แบบ สี่อันนี้ ห้าอันนี้ตอใหญ่มากต้นใหญ่มาก ไหนล่ะ นี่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 อันนี้คือที่ตรงที่เขาต่อนะเขาเสียบยอดนะหกอันนี้หกอันนี้กำลังเสียบอยู่
นั้น M16
อันนี้ M16 ล่าสุด
ต้นละพันเลย
ต้นละพันตัวเด่นตัวดังมาใหม่ล่าสุดเลย แฟนซีพุทราแฟนซีไฮไลท์ โอ้ยเศรษฐีมาดามเมืองสุรินทร์สิวางงบหน่อยได้จังใดค่ะ เอา <laughs> ตรงไหม <laughs> ตรงไปไหม พูดตรงๆเลย ทำสาวเรียบร้อยแล้วแม่น้องเล มีแต่สวนหมากกระทันนี่ยังไม่ได้ไปไหนเลย เห็นแม่น้องเลไปเที่ยว ฟาร์มช้าง2 ปี3 ปีทางนี้ไม่ได้ไปไหนกับเขาหรอก นี่แหละที่นาที่สวน ที่ทำนาที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันของลูกชาย นี่ประมาณนี้สองกับ200ต้น มองไม่เห็นแล้วนะ ต้นเก่าต้นแก่ก็สิประมาณนี้ล่ะโอผ้าเขาเดียงหน้าดอกมันหก20 นาทีหรือยัง20 นาทีแล้ว แยกย้ายแล้ว แยกย้ายแล้ว นี่ต้นเก่าต้นแก่ตอนนี้30 ปีแม่น้องเล เกือบ30 ปีต่อใหญ่มาก ต่อใหญ่มากๆเลย ขอบคุณ3 ล้านไลค์นะคะ ต่อเก่าต่อแก่พุทราข้อดีของพุทราก็คือยิ่งต่ออายุเยอะจะดูแลง่ายเพราะ